ได้รูปมาได้น่ะ ว่าแล้วครับ ในพื้นที่ของหลวงตาบัวญาณสัมปันโนครับ ถึงจะถ่ายรูปติดแล้วน่ะ ใครที่ไปหลวงตาไปวัดหลวงตาบัวญาณสัมปันโน ผมพ้นโทษออกมา อายุสี่สิบ สี่สิบสามปี สี่สิบสามปีองค์จุฬาภรณ์ เลขสี่กับเลขสาม ครับ ผมบ่เคยไปไหว้เราจักเที่ย ถ่ายมา รับสารภาพมาสู่สกลนครเราบอก รับสารภาพมาเร็วๆศูนย์วิทยะเร็วๆ ศูนย์วิทยะสกลนครลูกพี่ ศูนย์วิทยะสกลนครลูกพี่อ่าแค่นั้นเราจะได้เบิ่ง แล้วก็เราบอกเหี่ยวใส่เลย รูปภาพที่ตอนล่อเก้าองค์ภูมิพลตาย บอกภาษาไทยบ้าน เหี่ยวใส่เลยสักองค์จุฬาภรณ์ว่า เหี่ยวใส่แมงมัดสักบอกเออเผาแมงที่ไม่มัดองค์จุฬาภรณ์ว่าเออ อย่ามั่วครับเรื่องนี้ส้มกูหักเล่าคืออย่างนะองค์จุฬาภรณ์เอ้ย ส้มกูบ่รู้วันเกิดเราซื้อเด้อ เห็นหน้าแล้วประเทศ เอี่ยมน้อยเน้นมาล่ามึงออกไหมเล่าถ้ามันโกย ผู้ใดว่าเราได้ผัวสองคนเออแค่นั้น อย่ามั่วครับเรื่องนี้ แต่ว่ากูเห็นลูกลูกเล่าคนสุดท้ายเด้อ อยู่นี่นะร้านตัดผมเนี่ยอ้วนๆแน่น้อยกูบ่รู้ว่าผู้ใดเออ ที่ว่ากูบอกให้เอาไม้พี่ลมพร เราเลยว่า บักไม้นี่เมียเรา ไม่ไม่บักไม้มึงมีเมียไปมึงเอาดีนะลูกพี่ กูยังไม่มีเมียแต่กูไม่กล้ารับ เพราะว่ากู กูยังไม่เรียนจบมันว่า มันยังไม่เรียนจบเอาดีๆนะมึง มึงเห็นลูกสาวเราบ่ เออนั่นแหละทายขึ้นมาเลยพูนอ้วนเออ มึงหามมั่วแล้วเรื่องไม่พี่ลำพัน เออเราบ่ได้ดูถูกมึงนี่เราว่าคนอื่นนี่ดูถูกมึงเออแค่นั้นบ่ครับให้เอาไม่พี่ลำพัน ได้อยู่แบบไทยบ้าน ดำเนินเศรษฐกิจพอเพียงครับเออ มึงอย่ามั่วเรื่องนี้เออ ได้แล้วมาว่าหน่วยนี้มาละเออนั่นล่ะ ไว้บ่ได้ไปว่าเราได้ผัวสองคนสมคุย ได้ผัวผู้เดียวเออ พวกกูฮักเราคืออย่างพูน อาจารย์ศิริลักษณ์พุ่น เป็นหมู่เรา หมู่องค์จุฬาภรณ์เออ ศิริลักษณ์ประเทศลักษณ์พุ่นเออเว้ยเดี๋ยวจะสู้นะเออบ่เกี่ยวนะเออ กูบ่ได้ตัดสินศาลโลกเนาะมื้อนี้แหมเออ เดี๋ยวจะสู้เนาะเออ